สวัสดีชาววักทุกท่านกันด้วย ซึ่งใครที่วันใครที่กำลังจะไปสวนสัตว์สรีเวิลด์ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะ ตอนนี้เราจะไปวันเดือนนี้เราจะไปวันที่ 12 มาเริ่มเล่นเกมนี้กันเกมนี้มีชื่อว่าเกมนอนสู้ผี เราเป็นตัวผู้ชายตัวนี้ ปกติแล้วเราจะเลือกห้องที่มันมีแบบตู้เย็นแต่ตอนนี้เราจะเลือกห้องที่มันมีตังแบบนี้ให้เรา เพราะว่ามันจะทำให้เรานั้น นะ รวยขึ้นรวยขึ้น ตอนนี้เราจะตัดไปตรงที่เรารวยเลยนะทุกคน เราดื้อบอกอะไรไปอย่างหนึ่งเราต้องอัปเกรดแต่ประตูแล้วก็เตียงนอน ห้ามมาเก็บอะไรทั้งนั้นเด็ดขาด เลยนะตอนนี้ เราจะต้องอัพอันนี้ด้วยเพราะประตูต้องการไฟฟ้านะทุกคน ตอนนี้เราเหลือกันแค่2คนแล้วคนนี้กับเรา ตอนนี้เราก็ชนะแล้วเรายังไม่ได้ให้ทุกคนดูตัวเราเลย นี่ไงเอมี่ตายไม่ได้นะเราชอบมากเราชอบเป็นมากเลยไอ้ที่มันเป็นปุ่มสีเหลืองอะเราชอบมาก เกิดจะออกมานั่นเธอเนี่ย มาเล่นเลยเดี๋ยวเราตัดไปตอนเราต่อสู้กันเลยทุกคน ตอนนี้เราต่อสู้กันเถื่อนมากนะทุกคน พวกเธอก็ซื้อของดีๆมาให้พวกฉันเลยนะเนี่ย ปล่อยให้ตายไปก็ยังดีอีกโบยตอยก็ยังดีอีก และไอ้พวกเสือนี่ ตอนนี้เราก็เล่นเสร็จแล้วนะเดี๋ยวดูกันว่า เอ มี่ตายไม่ได้ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะทุกคน แป๊บนึงขอออกก่อน เราจะมาเล่นอันนี้กันหิมะ แต่อาซาเฮกายะฮา อาซามะกะกะปะอาซาฮะ เสียว เฮ้ยฉันตายไม่ได้นะฉันตายไม่ได้ ไม่ ไม่ช่วยอะไรเลย ปะถูก้อนน้ำแข็งไม่ช่วยอะไรฉันเลย กระจอก กู สุ่มกาชาปองดีกว่า ไหนดูสิ อุ้ยห้าแล้วอันนี้ได้หกวะ ฉันยังสุ่มไม่ได้สักอันเลยอะทำไงดีเนี่ยทีเนี้ย ประตูเอ้ยฉันเกลียดเกมนี้จริงๆ ฉันต้องหาห้องที่มันดีๆฉันเจอห้องที่มันดีๆแล้ว อันนี้มันเกมอะไรล่ะเนี่ย เกมนอนสู้ผีที่เราจะได้ตังมาอัปเกรดเพื่อให้ไม่ให้ผีมันโจมตีเราตาย นี่มันเป็นเกมที่เราชอบได้ที่สุดมันจะทำให้เราตื่นให้ได้เลย เดี๋ยวนะ รุนแรง เอา เฮ้ยนี่มาเนี่ยมาโจมตีห้องฉันไปห้องแรกเลยเนี่ย ไอ้กระจอกเดินแรงก็รุนไม่แรง แพ้ เราอัพเปอร์ไว้เต็มห้องแต่กลับแพ้ <laughs> ตายดีกว่าตอนนี้ฉันจะไม่ยอมแพ้เว้ยไอ้ผีตะโง่ เดี๋ยวนะฉันเริ่มมาฉันจะตายเลยไม่ได้นะ ว่าฉันเริ่มฉันก็ตายเลยได้ตอนนี้แค่20รู้สึกหัวร้อนมาก เกมนี้จะทำให้ฉันหัวเราะตลอดชีวิต ตายเหมือนเดิม เว้ยเอาใหม่เอาใหม่ ทำไมเกมเนี่ยมันรวยช้าจังในเมื่อที่ฉันน่ะก็เคยรวยเร็วเร็วเร็วฉันอยากให้เป็นแบบนั้นอีกเพราะว่ามันทำให้ฉันมีความสุขมากด้วยแหละนะแต่ทำไมทีนี้วันนี้โชคของฉันมันร้ายอย่างนี้ล่ะเป็นเพราะเมื่อวานเหรอเมื่อวานฉันไม่ถูกหวยใช่ไหมถึงทำให้ฉันน่ะไม่โชคดีกับโชคร้ายแทนน่ะขอให้โชคลาภในวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ฉันเรียนแต่พอกลับบ้านมาฉันจะเล่นเกมนี้แล้วก็ขอให้ฉันรวยเร็วเร็วด้วยเถอะนะ อย่าทำให้ฉันผิดหวังเลยอ่ะเจ้าเกมเอ๋ยฉันโหลดเกมมาเล่นเกมกี่วันกี่เดือนแล้วแกรู้ไหม ว่าฉันอะรักแกแค่ไหน แล้วแกก็ทำให้ฉันมีความสุขในการฉันรวยเร็วช่างเหมือนสวรรค์เหลือเกินนะแต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วเกทำให้ฉันโมโห มากเลยแหละนะ จะบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้ฉันโมโหไม่ไหวแล้วกับแก เกมนี้ฟูถ้าฉันเห็นนะฉันจะรีบปัดมันทิ้งเลยเพราะว่าฉันอะยัง เกลียดมันอยู่เลยฉันอะเกลียดมินิเวิร์มาก เลยแหละนะเพราะว่าวิดีโอมันไม่ให้ฉันเข้าฉันก็เกลียดมันและฉันก็ไม่รักมันอีกต่อไปแต่ถ้าเกมนี้มันเป็นได้แค่เกมนอนสู้ผีโง่ๆกากๆนี่ฉันก็จะไปโหลดเกมมินิเวิร์มาเล่นแทนแก แกรู้ไหม ถามไม่ตอบสินะ แสดงว่าแกน่ะ แกเป็นแค่ระบบเกมนอนสู้ผี สินะเนี่ย แกเลยทำให้ผู้ติดตามฉันลดลงสินะ ไม่สิมันไม่ใช่ความผิดของแกหรอกเป็นความผิดของทุกคนนั่นแหละ ที่ทุกคนไม่ติดตามเลย ผู้ติดตามจะถึง 1,000 แล้ว ถ้าผู้ติดตามถึง 1,000 ฉันอาจจะทำเกมแบบนี้ก็ตามใจทุกคนเลย แต่ถ้าฉันไม่ตามใจนะ ไม่มีอะไรหรอกเพราะฉันจำไม่ได้ว่าคุณน่ะต้องเลือกว่าคุณน่ะต้องการให้ฉันกินอะไรกี่อันแล้วก็อะไรด้วยเนี่ยนะเพราะฉันความจำสั้นอย่างเงี้ยแหละ โถเอ้ยเจ้าเกมเอ๋ยเธอทำให้ฉันโลกลาบด้วยเถอะนะ ตอนนี้ฉันอยากรวยเลยมากๆเลยแหละนะ ตอนนี้ฉันพูดจนเมื่อยปากเมื่อยอยู่แล้วละเนี่ย แกรู้ไหม พูดแล้วมันก็เหนื่อย ฉันขอหยุดพูดแป๊บได้ปะ ได้สิไม่มีปัญหาเลยเจ้าซัน ฉันเกลียดจริงๆเลย ฉันจะ ทำให้มันโมโหขึ้นเรื่อยๆแหละนะ ฉันโมโห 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 โมโหเรื่องเกม โมโหเรื่องเกม ฉันโมโหเรื่องเกม ฉันโมโหเรื่องเกม เกมนี้ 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 เกม ตอนนี้ฉันก็เข้ามาในเกมอีกรอบนะ ด้วยความโมโห ฉันต้องรวยเร็วให้ได้เลย แต่ฉันไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นเกมนี้แล้ว ฉันโมโห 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 เฮ้ย ฉันกลับเข้ามาในนี้อีกรอบด้วยความโมโหอีกครั้งหนึ่ง และฉันก็ได้พูดคำนี้ออกไป นี่เจ้าเกมรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นเกมกับแกแล้ว ตอนนี้ฉันอยากทำ YouTube อะไรอื่นๆที่ไม่ใช่แก และตอนนี้ฉันก็กำลังจะเป็นผู้ติดตาม ฉันอาจจะทำเกี่ยวกับแก แล้วแกอย่าทำให้ฉันโมโห ไม่งั้นผู้ติดตามของฉันจะลด ลงขึ้นเรื่อยๆแหละนะ รู้หรือเปล่า รู้สิไอ้เจ้าสามมือแต่พูดมาก เว้ยทำไมเสียงหมุนมูเลยล่ะ อย่าบอกนะว่า ก็ใช่นะสิมัวแต่พูดอะไรอยู่หลังฉันเนี่ย เธอพูดในเอะอะโวยวายอยู่มาหลังฉัน เธอรู้ไหมว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ทำอะไรอ่ะ ฉันก็กำลังตรวจความสูงยังไงอ่ะ ฉันจะไปทำ YouTube หน่อยยังไม่ได้ทำเลยไงอ่ะ มันพูดอะไรอยู่หลังฉันเนี่ย ความสูงฉันเนี่ย ดูความสูงฉัน200เห็นไหมโอเคอ่ะแกรู้ไหมว่าความสูงแกเท่าไร ฉันไม่อยากรู้อ่ะ แต่ตอนนี้ฉันโมโหกับเกมนี้มากเลย แต่ตอนนี้ฉันขอลาตัวไปก่อนเพราะตอนนี้ความจำฉันใกล้จะเต็มแล้ว บ๊ายบายทุกคน จุ๊บจุ๊บ